จังหวัดเพชรบุรีเป็นเมืองเก่าแก่ที่มีความสำคัญ โดยเฉพาะในบริเวณลุ่มน้ำเพชรบุรี มีการตั้งถิ่นฐานของผู้คนมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยทวารวดี ในปัจจุบันยังคงมีบ้านเรือนที่ยังคงลักษณะไทย ที่สะท้อนคุณค่าศิลปวัฒนธรรม เอกลักษณ์และภูมิปัญญาท้องถิ่นอยู่ในหลายพื้นที่ ชุมชนหมู่ 5 ระหารใหญ่ ตำบลตำรุ และชุมชนหมู่ 4 บ้านไร่สะท้อน ตำบลถ้ำรง อำเภอบ้านลาด เป็นพื้นที่หนึ่งที่ทีมวิจัยคัดเลือกเรือนไทยเพื่อทำการศึกษา จากการสำรวจพบว่าบ้านเรือนในอดีตของชุมชนซึ่งมีอายุมากกว่า 100 ปี เป็นเรือนไทยยกเสาสูง เนื่องจากในอดีตพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่มีน้ำท่วมเป็นประจำทุกปี มักนิยมสร้างเรือนในลักษณะเกาะกลุ่มกับเครือญาติ และกระจายตัวตามแนวเส้นทางสัญจรของชุมชน โดยมีพื้นที่ป่าและพื้นที่นาล้อมรอบ จากการสำรวจเรือนไทยในพื้นที่ พบเรือนใน 3 ลักษณะคือ เรือนหลังคาจั่วเดียว มีลักษณะและองค์ประกอบคล้ายเรือนไทยภาคกลางทั่วไป เรือนหลังคาจั่วคู่ ซึ่งนับเป็นเรือนตามแบบแผนประเพณีโดยทั่วไปของชุมชน โดยที่หลังคาบริเวณหน้าหอหน้าจะมีขนาดเล็กกว่าเรือนประธานโดยเสมอ เรือนหลังคาสามจั่ว มักเกิดจากการนำเรือนอีกหลังหนึ่งมาต่อเข้ากับเรือนจั่วคู่ โดยเฉพาะหอพระ ซึ่งเป็นบริเวณที่ใช้ทำพิธีกรรมทางศาสนา เช่นการบวชลูกชายเป็นต้น ภายในตัวเรือนของเรือนประธาน มีการแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองส่วนหลักคือ ห้องในเรือนและห้องโถงด้านหน้า ห้องในเรือนมักมีขนาด1ห้องเสา มีผนังปิดล้อมมิดชิด มักใช้ฝาสำรวจและบางส่วนเป็นฝาปะกน สมัยอดีตในเรือนมักใช้เป็นห้องนอนของลูกสาว บางครั้งใช้เป็นห้องทำคลอดและอยู่ไฟ ฝาของห้องในเรือนที่ติดกับหอหน้ามักมีการยื่นฝาออกมาเล็กน้อย เรียกว่าฝาบังเคียน หรือฝาบังเชียน ซึ่งมีการสร้างพื้นที่สำหรับเตรียมตัวของลูกสาวที่จะออกมาจากห้อง และยังเป็นมุมสำหรับเก็บเชี่ยนหมากของผู้เฒ่าผู้แก่ไว้อีกด้วย บริเวณรอยต่อระหว่างเรือนประธานและหอหน้ามักจะมีพรึง และกระดานเรียบ คล้ายขั้นบันได เพื่อให้หยุดพักก่อนก้าวเดินและบ่อยครั้งใช้เป็นที่นั่งพักผ่อนของสมาชิกในบ้าน ไม้ที่ใช้ปลูกสร้างเรือนส่วนใหญ่เป็นไม้ป่า เช่นไม้เบญจพรรณและไม้ยาง บางส่วนมีการใช้ไม้จากต้นตาลโตนดซึ่งมีมากในท้องถิ่น ชาวบ้านมักปลูกเรือนโดยมีช่างชุมชนเป็นผู้สอนแก่เจ้าของบ้าน ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยช่าง นอกจากนี้ยังพบการต่อเรือนด้วยระเบียงข้าง ซึ่งมักจะมีความสูงของผนังไม่เกิน 210 เซนติเมตร ทำให้เกิดสัดส่วนที่เป็นลักษณะเฉพาะเรือนไทยเมืองเพชร ที่ไม่สูงชะลูดเมื่อเทียบกับเรือนไทยภาคกลางโดยทั่วไป เรือนไทยเมืองเพชรย่อมสะท้อนวิถีชีวิตของคนเมืองเพชร เรือนที่บ้านลาดมักจะมีเตาเคี่ยวตาล ยุ้งข้าว เตาเผาถ่าน พื้นที่เก็บกองพืชผักผลไม้อยู่บริเวณใต้ถุนเรือน ซึ่งเรือนที่ศึกษายังคงแบบแผนและองค์ประกอบดั้งเดิมมาจนถึงปัจจุบัน แต่ด้วยวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป การต่อเติมปรับเปลี่ยนเรือนจึงมีอย่างต่อเนื่อง เช่น การปรับเปลี่ยนโดยใช้วัสดุ โดยเฉพาะที่หลังคาจากการมุงจากเป็นสังกะสี เป็นกระเบื้องดินเผา และเป็นกระเบื้องลอนลูกฟูกที่ใช้กันมากในปัจจุบัน การต่อเติมห้องใต้ถุนบ้านด้วยการก่ออิฐถือปูน ซึ่งพบได้เกือบในทุกเรือน ซึ่งลักษณะการต่อเติมแตกต่างกันไปในแต่ละครัวเรือน การสร้างบันไดขึ้นลงจากเรือนภายในบ้าน ซึ่งพบในหลายหลัง ในจำนวนนี้ยังคงมีบันไดบ้านเดิมที่ขึ้นลงภายนอกเอาไว้ด้วย การสร้างห้องน้ำในชั้นล่างพบได้ทุกบ้าน และโดยส่วนมากจะอยู่นอกขอบเขตโครงสร้างของเรือนชั้นบน แต่มีเพียงไม่กี่หลังที่สร้างห้องน้ำในพื้นชั้นบน การปรับเปลี่ยนของบ้านเรือนทำให้เห็นแนวทางในการปรับตัวของชาวบ้านทั้งสองชุมชน โดยยังคงมีการอนุรักษ์ภูมิปัญญาที่อยู่อาศัยที่สัมพันธ์กับวิถีชีวิตของท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี